ส่องชีวิตอดีตพระเอกชื่อดังเจสัน ยัง หลังผันตัวเป็นตำรวจที่ออสเตรเลีย เป็นที่ทราบกันดีว่าพระเอกลูกครึ่งชื่อดังเจสัน ยัง เบรกงานในวงการบันเทิงไทย ขอไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย และเข้าทำงานที่กรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์ แถมยังได้เลื่อนขั้น สังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนส์แลนด์ หลังจากได้ปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลา 4 เดือน และได้ถูกรับเลือกเข้ารับการฝึกอบรม เพิ่มเติมทางภาคทฤษฎีและปฏิบัติต่างๆ เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานในการรักษาความสงบเรียบร้อย และการต่อต้านการก่อการร้ายในรัฐควีนส์แลนด์ ล่าสุดเจสัน ยังได้อัปเดตผ่านทางอินสตาแกรมกับภาพลักษณ์ที่ดูเปลี่ยนไปดูหล่อเข้มขึ้น และยังถูกจับตาออกทีวีช่องดัง พร้อมแคปชั่นระบุว่าหนีไม่พ้นกล้องจริงๆ ภาพจากช่อง 7 News Queensland วันนี้ครับ โดยมีแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์สนั่นว่าหน้าคล้ายดาราไทยเลยครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอยากดูข่าวตำรวจเจสัน ยังเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าออร่าจับเสมอต้นเสมอปลายเชื่อสิ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าช่างกล้องช่อง 7 รู้ว่าใครหล่อค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนหล่ออยู่ที่ไหนก็ต้องหล่อและต้องมีแมวมอง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคนมีออร่าก็จะประมาณนั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ